สวัสดีครับนูโว 5my ตัวเก่าแท้พร้อมขาย1คันนะครับ คันนี้รถสวยทรงดีนะครับ เครื่องทำใหม่สดๆนะครับทำใหม่หมดอะลูกข้อก้านกิฟกิฟ คันนี้รถเอกสารชุดโอนครบภาษี65นะครับรถชื่อเจ้าของนะครับ ตามได้ตลอดนะครับ รถสวยทรงดี สวยเลี่ยม คันนี้ใสนะครับ ไม่มีอะไรเลย เอกสารครบหมด ปั๊มบนฐานดำเบอร์13แท้เบิกนะครับ สภาพใหม่ เบิกมาท็อปเบรกมีนะครับ ไม้หน้าเขียว ไฟลงไฟเลี้ยวเกจน้ำมันติดหมดนะครับ เกจความเร็วใช้งานได้นะครับ แต่ต้องใส่สายไม้นะครับ ตอนนี้ใส่เป็นในนี่อยู่บูทล้อ สวยสวิตช์ไฟ FZR ชิ้นดำสวย เบ้ากุญแจ125แท้ ชุดหน้าฟีโน่ปั๊มล่างด้วงนะครับ สายถักสวิตช์แล้วก็จาน220 มิลของสวิตช์นะครับ สวย ล้อเป็นล้อซูเปอร์แดกไดทองนะครับ ซี่สวยอยู่นะครับ ยางเป็น IRC Maxing หน้าหลัง ท่อ MX แท้ผ่าหมกนะครับ ครอบท่อเบิกใหม่นะครับ เป็นสีไดนะครับ สีสวยเลย ผักเท้าแต่งแล้วก็มีชุดบำบัดครบเซ็ตโช้คหลังเป็นโชว่านะครับ แข้งอาร์มดุมสวย อาร์มสีสวยไล่น็อตทุกจุดนะครับ ดุมเจาะ ครอบแข้งครบนะครับ ครอบตีนเป็ดครอบออยเป็นคาร์บอนนะครับ ครอบเครื่องครบคันนี้เลี่ยมเลย เลขเดิมนะครับ ไม่ตอกไม่ตัดนะครับ 5my ตัวเก่าแท้นะครับ ตาได้ฟังครับ เครื่องทำใหม่สดๆนะครับ ลูกก้านข้อนะครับ เครื่องเป็นรถลูก53ไม่ชักนะครับผมคาบูแดดนะครับ เครื่องเงียบเงียบๆเลยเพราะทำใหม่เลย ใสๆเลยนะครับ น้ำมันเครื่องใหม่หมด เครื่องเงียบไม่ดังนะครับ รถท้ายหอนนิดๆนะครับ ช่วงต้นๆนะครับ พอเดินรอบไปก็ไหลลื่นนะครับ ไม่ดังไม่หอนนะครับ เครื่องเงียบๆใส่แบบใช้งานในชีวิตประจำวันสบายครับสตาร์ทติดง่าย ไฟหน้าเป็นไฟ LED ต่ำสูงใช้งานได้นะครับ ปรับไฟได้นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดนะครับ แต่ดังนะครับคันนี้ครบนะครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับ ตามนี้ครับ สวัสดีครับ